เล่าเรื่อง พระอภัยมณี ณเมืองรัตนา ซึ่งมีกษัตริย์ปกครองชื่อท้าวสุทัศน์ มีมเหสีชื่อปทุมเกสร เมืองรัตนาเป็นเมืองใหญ่ มีภูเขาเป็นกำแพงกว้างยาวถึงสิบเก้าโยชน์ ท้าวสุทัศน์มีพระโอรสสองพระองค์ องค์พี่ชื่ออภัยมณีอายุสิบห้าปี องค์น้องชื่อศรีสุวรรณเพิ่งจะสิบสามปี ท้าวสุทัศน์อยากให้โอรสทั้งสองมีวิชา เพื่อต่อไปจะได้ครองราชสมบัติ จึงเรียกโอรสทั้งสองมาอธิบายถึงความสำคัญของการศึกษาวิชาความรู้ต่างๆเพื่อจะได้ดูแลปกครองบ้านเมืองตามแบบอย่างของกษัตริย์นับแต่โบราณนานมา ดังนั้น จึงมีพระประสงค์ให้โอรสทั้งสองออกเดินทางแสวงหาสำนักอาจารย์ เพื่อเล่าเรียนศาสตร์ต่างๆพระโอรสทั้งสองรับคำบัญชา แล้วกราบทูลให้ทราบว่า พอพระจันทร์ขึ้นคืนนี้ก็จะกราบลาเพื่อเดินทางไปเสาะหาสำนักอาจารย์เล่าเรียน เมื่อสิ้นแสงดวงอาทิตย์ สองพี่น้องก็ถวายบังคมลาออกจากพระนคร โดยประตูทิศบุรพา ผ่านชนบทไปหลายบ้าน พอไก่ขันก็ย่างเข้าเขตป่า ผ่านไปสิบห้าวัน สองพี่น้องก็มาถึงตำบลหนึ่ง เรียกว่าบ้านประจันตคาม ซึ่งมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญวิชาอยู่สองท่าน ท่านหนึ่งชำนาญในยุทธวิธีการใช้กระบี่กระบองมาก อีกท่านหนึ่งชำนาญเครื่องดนตรีปี่ ทั้งสองอาจารย์ต่างเขียนคำประกาศไว้หน้าบ้านตึกของท่าน ชี้แจงรายละเอียดของวิชาและอัตราค่าเล่าเรียน อัตราค่าเล่าเรียนคือทองแสนตำลึงเป็นค่าบูชาครู พระอภัยมณีและศรีสุวรรณมาถึงบ้านตึกของอาจารย์ท่านหนึ่ง เมื่ออ่านคำประกาศว่าเป็นอาจารย์เชี่ยวชาญเรื่องการเป่าปี่ พระอภัยมณีก็กล่าวแก่น้องว่าพระองค์ชอบในวิชาปี่ แต่ลองสำรวจดูให้ทั่วบ้านนี้ว่า มีอาจารย์ท่านอื่นสอนวิชาใดอีกบ้าง สองพี่น้องเดินเรื่อยมาจนพบป้ายประกาศหน้าตึกอีกหลังหนึ่งประกาศว่า เป็นอาจารย์เชี่ยวชาญ ชำนาญยุทธวิธีการใช้กระบี่กระบอง พระอภัยมณีจึงถามศรีสุวรรณว่าน้องคิดอย่างไร ศรีสุวรรณนั้นรักวิชาการต่อสู้มาแต่ไหนแต่ไร อยากเรียนรู้ให้เก่งกล้าเพื่อเอาชัยข้าศึก จึงตัดสินใจเลือกเรียนวิชากระบี่กระบอง พระอภัยมณีจึงปรึกษากับอนุชาเรื่องทองแสนตำลึง ซึ่งต้องใช้เพื่อเป็นค่าเล่าเรียนแต่ละวิชา ศรีสุวรรณยิ้มแล้วกล่าวกับพี่ชายว่า ธรรมรงค์หรือแหวนที่มีติดตัวอยู่นั้น เห็นพอจะเป็นค่าบูชาของอาจารย์ได้ ตนจะเรียนกับอาจารย์ที่สอนวิชากระบี่กระบอง จะฝึกหัดเรียนรู้ให้แคล่วคล่องว่องไวดังใจนึก ส่วนเชษฐาก็ไปเรียนวิชาปี่ เมื่อเล่าเรียนวิชาสำเร็จแล้วจะไปหาเชษฐาเอง ศรีสุวรรณเข้าไปหาอาจารย์ซึ่งขณะนั้นกำลังเอนหลังดูลูกศิษย์ฝึกวิชา ข้างๆมีกระบองสี่ศอกวางอยู่ ฝ่ายอาจารย์เมื่อเห็นกุมารน้อยผิวพรรณผุดผ่องอร่ามไปด้วยเครื่องประดับ ก็รู้ว่าเป็นเชื้อสายวงกษัตริย์จึงถามไถ่จุดประสงค์ ศรีสุวรรณนั้นแจ้งความประสงค์พร้อมกับถอดแหวนที่นิ้วก้อยข้างขวาให้กับอาจารย์พราหมณ์ พราหมณ์ก็เอาสำลีรองรับไว้ใส่ไว้ในมวยผม สนทนาปราศัยกันเป็นที่ชอบพอถูกใจ ตอนค่ำอาจารย์ให้เข้านอนพักผ่อน ถึงตอนดึกให้ตื่นขึ้นมาเรียนและฝึกวิชาการต่อสู้ ทั้งดาบและกระบี่กระบองครบถ้วน ศรีสุวรรณนั้นเอาใจใส่เล่าเรียนเป็นอย่างดี ส่วนพระอภัยมณีนั้นก็ได้ใช้แหวนเป็นค่าบูชาวิชาเช่นกัน พราหมณ์ก็รับไว้แล้วให้พระอภัยมณีไปฝึกฝนวิชาเป่าปี่บนยอดเขา บรรดาสัตว์ป่าต่างๆเช่น เสือช้างกวางได้ยินเข้าก็ลืมกินอาหารกินน้ำเข้ามาฟัง เล่าเรียนฝึกซ้อมอยู่เป็นเวลาเจ็ดเดือนพระอภัยมณีก็สำเร็จวิชา อาจารย์ได้สอนเล่ห์กลในการทำศึกเพิ่มเติม อวยพรแล้ว คืนแหวนให้พร้อมกับบอกว่า อันวิชาดนตรีที่ตีค่าบูชาไว้ถึงแสนตำลึงทอง ก็เพราะหวงวิชาไว้ให้พระมหากษัตริย์หรือเศรษฐีเรียนเท่านั้นไม่ต้องการให้พวกไพร่ได้วิชา ขอให้กลับพระนครให้พระบิดาและพระมารดาชื่นใจเถิด พระอภัยมณีล่ำลาอาจารย์ก่อนจะจากมาด้วยความอาวรณ์แล้วตรงไปยังบ้านอาจารย์ที่ศรีสุวรรณเรียนอยู่ ส่วนศรีสุวรรณนั้นได้เรียนวิชาอาวุธครบทั้งโล่เขนจนสิ้นความรู้อาจารย์ อาจารย์เลือกเอาเหล็กมลุลีล้วนๆตีกระบองให้เป็นของคู่มือ ทั้งคืนแหวนให้เช่นกัน แล้วอวยพรให้กลับบ้านเมืองโดยสวัสดิภาพ ศรีสุวรรณรับคำแล้วล่ำลาพระอาจารย์ออกเดินทางมาพบกับพระอภัยมณีระหว่างทาง ต่างก็เล่าเรื่องราวของกันและกันแล้วก็มุ่งกลับสู่เมือง สิบห้าวันถึงพระนคร แล้วสองพี่น้องก็เข้าเฝ้าพระบิดาทันที ท้าวสุทัศน์ดีพระทัยยิ่งนักตรัสถามถึงวิชาความรู้ที่ได้ไปเสาะแสวงหาเล่าเรียน เมื่อได้ฟังพระโอรสทูลเล่าก็ทรงพระพิโรธมากตวาดดังลั่น ไอ้อภัยมณีไปเรียนวิชาปี่พาทย์มันไม่ใช่วิชาที่หน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ควรเรียน แม้แต่พวกผู้หญิงในวังมันก็ยังเรียนได้ แล้ววิชาอาวุธโล่เขนนั้นก็เหมาะกับพวกทหารพวกเจ้าเป็นถึงเชื้อกษัตริย์เรียนวิชาพวกนั้นทำไมไอ้ลูกกาลี อยู่ไปมีแต่จะขายขี้หน้าไปเสียให้พ้นจากเมืองข้าไม่ต้องการเห็นหน้า เสียเวลาเปล่าเป็นปีไม่ได้ดีอะไร ด่าแล้วท้าวสุทัศน์ก็กระทืบพระบาทจากไป สองพี่น้องเสียใจที่พระบิดามาตัดสัมพันธ์โดยไม่ไต่ถามรายละเอียด ยังไม่ได้แสดงวิชาความรู้ที่เล่าเรียนมาให้ประจักษ์ ก็ถูกขับไล่สายส่งเสียใจร่ำไห้จนสลบสลายไปทั้งคู่ เมื่อเหล่าเสนาช่วยแก้ไขจนฟื้น พระอภัยมณีจึงชวนศรีสุวรรณออกเดินทาง จนมาถึงป่าต้นรังนั่งปรึกษากันแล้วตัดสินใจถอดเครื่องทรงออก องค์น้องถือกระบององค์พี่ถือปี่ ออกเดินทางค่ำไหนนอนนั่น กินผลไม้เป็นอาหาร เวลาผ่านไปเดือนเศษจึงพ้นเขตป่ามาถึงชายทะเล ด้วยความเหน็ดเหนื่อยสองพี่น้องตรงเข้าไปพักใต้ร่มไทรริมหาด กล่าวถึงโมราสานนท์วิเชียร ซึ่งเป็นลูกพราหมณ์สามคนนี้เป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เล็ก โมรานั้นมีวิชากล สามารถเอาหญ้ามาผูกเป็นสำเภายนต์เสกให้แล่นไปได้ทั้งในน้ำและบนบก ส่วนสานนท์มีวิชาเรียกลมเรียกฝนได้ วิเชียรมีวิชายิงธนูสามารถยิงธนูได้ทีละเจ็ดดอก ทุกดอกนั้นแม่นยำดั่งใจนึก วันนั้นโมราผูกเรือสำเภายนต์เช่นเคยแล่นมาใกล้ฝั่ง ได้พบสองพี่น้องจึงทักทายพูดคุยและอวดวิชากัน แล้วถามด้วยความสงสัยว่า เหตุใดพระอภัยมณีจึงเลือกเรียนวิชาดนตรี พระอภัยมณีบอกถึงคุณประโยชน์ว่า แม้แต่บรรดาครุฑหรือกระทั่งเทวดาหากได้ยินเสียงปี่นี้ที่กำลังโมโห ก็จะหายโกรธหายโมโห ลืมสติเคลิบเคลิ้มหลับไหลแล้วพระอภัยมณีก็เอาปี่ที่อาจารย์ให้มาเป่าเพื่อพิสูจน์ให้เห็นถึงความวิเศษของวิชา ทำให้ศรีสุวรรณและพราหมณ์ทั้งสามหลับไป เมื่อเห็นดังนั้นพระอภัยมณีก็บรรเลงปี่ บวงสรวงพระไสยที่เนินทราย โปรดติดตาม พระอภัยมณีตอนที่สอง ในคลิปต่อไป